ก่อนที่จะทำลายกิเลสตัณหาได้ก็ต้องมีกำลังก่อน ต้องพักผ่อนหลับนอนต้องรับประทานอาหาร การพักผ่อนหลับนอนการรับประทานอาหารของใจก็คือการทำใจให้สงบนี่เอง ทำใจให้เป็นสมาธิขึ้นมา พอใจมีสมาธิแล้วใจจะมีกำลังที่จะหยุดกิเลสตัณหา กำลังนี้เรียกว่าอุเบกขา ถ้าจิตรวมสงบเป็นสมาธิแล้วจะมีอุเบกขา จะสามารถหยุดความรักชังกลัวหลงได้สามารถหยุดความโลภความโกรธความหลงต่างๆได้ พอมีกำลังหยุดแล้วทีนี้ก็ต้องเอาอาวุธคือปัญญา ที่จะมาใช้ในการ ทำลายกิเลสตัณหา คือ มีกำลังแล้วก็ต้องมีอาวุธเหมือนตำรวจ ทหาร พอมีกำลังแล้วก็ต้องมีอาวุธต้องมีปืน ที่จะไปใช้ในการทำลายข้าศึกศัตรู ถ้ามีกำลังแต่ไปมือเปล่าๆก็ ทำลายกิเลสตัณหาทำลายข้าศึกศัตรูไม่ได้ใจก็เหมือนกันพอมีกำลังแล้วทีนี้ก็ต้องมีอาวุธ อาวุธคือปัญญา กรรมฐานบางอย่างก็จะเป็นอาวุธ เช่นถ้าพิจารณาอสุภะ10 ชนิดนี่ ก็เรียกว่าเป็นอาวุธ พิจารณาว่า ร่างกายเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ร่างกายนี้ต้อง แก่ต้องเจ็บต้องตาย อันนี้เป็นกรรมฐานที่เราจะสามารถเอามาใช้กำจัดกิเลสตัณหา ตัวที่มาสร้างความทุกข์ให้กับใจได้